สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเป้อีกแล้วนะคะ สวัสดีวันแม่ย้อนหลังนะคะ ทุกคนค่ะ บ้านเนี่ยรกมากรกไปด้วยผมนะคะ ผมเป้ร่วงเต็มพื้นทุกวันแฟนบ่นบ่นจนไม่รู้จะบ่นยังไงแล้ว แล้วผมเป้ก็ร่วงทุกวันร่วงจนเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ค่ะ เครื่องดูดฝุ่นตัวจิ๋วที่เป้ได้มานะคะ จาก Amazon ซึ่งหลายคนก็อาจจะพอรู้แล้วแหละว่าเป้ทำอะไรอยู่เนาะเกี่ยวกับAmazon Influencer แล้วก็เป้ได้ซื้อสินค้า คันจักรแล้ มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดพกพาไปดูดในรถดูดในบ้านในห้องน้ำทุกอย่างที่สกปรกแล้ว กระทัดรัดนะคะ ทุกคนอยู่ในรถคุณก็ดูดฝุ่นในรถที่แบบซอกเล็กซอกน้อยที่มันดูดไม่ได้ที่เครื่องดูดฝุ่นดูดไม่ได้ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ส่วนเส้นผมที่อยู่ในห้องน้ำ หล่นเกลื่อนเลยนะคะ กวาดมันก็ติดไม้กวาดมา แล้วก็กวาดไม่ค่อยเกลี้ยงด้วยนะคะ ผมนะกวาดยังไงไม่เคยหมดสักทีค่ะ ทุกคนค่ะ เป้เลยมีโอกาสได้ถอยเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มานะคะ มาดูกันว่าข้างในเขาให้อะไรบ้าง นี่ค่ะทุกคนกระทัดรัดไหมล่ะเป้ใช้งานไปแล้วสักพักนะคะ นี่เลย มันเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ มีอยู่2ระดับคือระดับแรกก็เร็วกับระดับที่2ก็คือแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะไปเอายี่ห้อนี้มามี2ระดับนะคะ อันนี้ใช้งานได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพัดลมอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวเป้จะสาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไง สามารถเปิดออกได้นะคะ สิ่งสกปรกทั่วไปจะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วเขาก็จะมีอันนี้ให้มา มันจะเป้จะล้างยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่นะคะเป้ใช้งานผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะ ก็มีอันนี้มานะคะ มีอันนี้มาให้ นี่แล้วก็ นี่คือกล่องที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะเป้ไม่แน่ใจว่าบางตัวเป้ก็ยังใช้ไม่เป็นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะตัวนี้เป้ใช้ดีมากเป้ใช้ดีมากเนาะแต่ถ้าตามในบ้านนะคะ ตามในบ้านก็จะใหญ่นะถ้าเป็นในห้องน้ำดูดเส้นผมเรานี่เกลี้ยงเกลี้ยงเนาะแล้วก็ตัวนี้เป้ใช้บ่อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะเป้ใช้บ่อยนะคะ แต่บรรดาพวกนี้เป้ยังใช้ไม่เป็นเนาะเป้ต้องไปอ่าน ตัวแรกที่เป้ใช้บ่อยเลยก็คือตัวนี้ นะคะ เอาไปดูดฝุ่นดูดได้เลยค่ะ ความแรงก็มี2ระดับนะคะ อันนี้คือแบบเห็นจิ๋วๆอย่างนี้ความแรงแรงมากค่ะทุกคนค่ะ มันถอดเข้าถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมาก นะคะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเครื่องดูดตัวชิ้นที่แบบชิ้นใหญ่ๆเนาะแต่ถ้า เป็นในรถ หรือว่าในซอกหลืบเล็กๆตามซอกตามซอกตามรูที่เราเข้าไม่ได้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้เนาะเขาจะมีปาก เห็นไหมคะเขาจะมีปากฉลามหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ก็ดูในคลิปวิดีโอที่เป้ถ่ายไปนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเป้ไปถ่ายในรถแล้วก็ดูทุกซอกทุกมุมเล็กๆน้อยๆในรถได้เกลี้ยงมากแต่เผอิญรถเป้สกปรกมาก <laughs> มีปุ่มนี้กดปุ่มนี้แช่ไว้แล้วก็ มากดรอบแรก ไฟเขียวจะขึ้นนะคะ กดรอบสอง มีสองระดับกดรอบสามดับค่ะ <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็ตัวนี้ในซอกเล็กซอกน้อยใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากเป่าใบไม้ใบหญ้าที่แห้งตายในบ้านในสวนเล็ก ๆ ของเรานะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เพียงแต่ถอดอันนี้ออกนะคะ ถอดอันนี้ออกแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปด้านหลัง <laughs> เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปด้านหลังแล้วก็เป่าใบไม้ใบหญ้าได้เลยเดี๋ยว
และเป้ก็ลองเอามาใช้งานดูนะคะ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็แรงดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ระดับ 2 นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมาก ล้างน้ำหรือว่าจะปัดฝุ่นก็ได้ค่ะ
แต่เป้ทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันแล้วละค่ะว่าเป็นเป่าใบไม้ใบหญ้าได้ยังไง รีวิวหลักล้าน <laughs> ผมร่วงอะค่ะทุกคนค่ะ บอกแล้วว่าเป้อะผมร่วงทั่วบ้าน เพราะฉะนั้นเป้ถึงอยากได้ตัวนี้มานะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้หมด เป้ยังใช้งานได้ไม่หมดทุกตัวนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นอะไรที่เป้ยัง นี่นะคะ เป่าได้ค่ะ แบบสั้นแบบยาวขนาดเล็ก ขนาดจิ๋วกระทัดรัดนะคะ อันนี้จะมีรูค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป้ยังไม่เคยใช้นะ มันจะมีรู แต่ถ้าทุกคนสนใจก็เข้าไปหาซื้อได้ที่ Amazon นะคะ ทุกคนค่ะ ได้มาเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 14 ในนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ 14 ชิ้น เราสามารถมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ ชาร์จแบตด้านหลังค่ะทุกคน ก็มี USB ให้ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ที่ชาร์จแบตอยู่ที่ตูดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ที่ Amazon นะคะ เขาจะมีชื่อแบบตัวจิ๋วนะคะ Brushless Motor Vacuum Cleaner นะคะ ก็เป็นแบบกระทัดรัดมาก แล้วถ้าคือตัวนี้คือเป็นตัวปัดฝุ่น เป้ยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ เป้ใช้งานตัวนี้แล้วนะคะ แต่สองตัวนี้เป้ยังไม่ได้ใช้งานเนาะ
ว่าแล้วก็ขอเซลฟี่ก่อนไปค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอของเป้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีนะคะ